สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการหมักหมูนุ่มกันนะคะ น้ำประมาณ สองร้อย ซีซี เบกกิ้งโซดานะคะ สองช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำนี้นะคะ ลงไปในหมูเลยค่ะ คลุกเคล้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวหมูมันจะดูดน้ำเข้าไปเองนะจ๊ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แป้งมันค่ะ พริกไทยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ น้ำปลาร้าไฮโซนะคะ แล้วเราก็คลุกได้เลยนะจ๊ะ กลิ่นน้ำปลาร้าหอมมากค่ะ คลุกเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกตินะคะ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ หนูค่อยนำไปแช่เย็นนะคะ หรือจะฟรีซไว้เนี่ย เราก็เก็บไว้ทานได้เป็นสัปดาห์เลยนะคะ นี่จ้า หมูหมักสูตรน้ำปลาร้าของเรานะคะ